รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์มทรธัญบุรีสร้างความร่วมมือกับศิษย์เก่าส่งเสริมนักศึกษาทำงานจัดดอกไม้วาเลนไทน์สร้างรักสร้างรายได้
หลักสูตรนวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สร้างความร่วมมือกับเครือข่ายศิษย์เก่า เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ปฏิบัติงานกับสถานประกอบการจริง ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฬาภรณ์ศรีเมืองไหม ผู้ช่วยศาสตราจารย์วินัยตระเวช และนางวรรณภาโรจน์สุวณิชกร อาจารย์ประจำสาขาวิชาเป็นผู้กำกับดูแลนักศึกษาในการออกปฏิบัติงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฬาภรณ์ศรีเมืองไหมเปิดเผยว่าการทำงานในเทศกาลวันวาเลนไทน์เป็นโอกาสพิเศษที่ช่วยให้นักศึกษาได้เรียนรู้และฝึกทักษะการทำงานจริงในสภาพแวดล้อมของธุรกิจจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประดิษฐ์ของขวัญและการจัดช่อดอกไม้สำหรับเทศกาลวันแห่งความรักมีโอกาสทำงานร่วมกับเครือข่ายศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจซึ่งจะช่วยเพิ่มประสบการณ์และเชื่อมโยงโอกาสทางอาชีพให้กับนักศึกษาในอนาคตนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสาขาวิชา สถานประกอบการและศิษย์เก่าที่สามารถร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าทางศิลปะมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการทำงานพิเศษเพื่อหารายได้ในระหว่างเรียนนำมาเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างการศึกษาซึ่งทำรายได้เฉลี่ย แปดพัน บาทต่อคนนางวรรณภาโรจน์สุวณิชกรกล่าวว่าสำหรับหน้าที่ได้แบ่งตามความถนัดของแต่ละคนอาทิช่างจัดดอกไม้จัดช่อดอกไม้อ่านใบออเดอร์แปลภาษาและจัดส่งของในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีเพื่อหารายได้ระหว่างเรียนซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวให้กับนักศึกษารวมทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้องเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วนักศึกษาจะได้มีเครือข่ายในการทำงานของตนเองอย่างชัดเจนด้านนายชัดพลจรเสมอนักศึกษาชั้นปีที่สี่หลักสูตรนวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์กล่าวว่าได้เริ่มทำงานระหว่างเรียนกับร้านของรุ่นพี่ปัจจุบันได้จัดดอกไม้ตามเทศกาลต่างๆและงานต่างๆซึ่งช่วงเทศกาลวาเลนไทน์เป็นช่วงที่มีงานเยอะมากมีน้องๆในสาขาวิชาไปช่วยงานที่ร้านถึงสามสิบคนการไปทำงานที่ร้านของรุ่นพี่ถือเป็นการสร้างประสบการณ์ในการทำงานและยังทำรายได้ให้กับตนเองเป็นอย่างมากทำให้มีวินัยรู้จักแบ่งเวลาในการเรียนและการทำงานสร้างรายได้ระหว่างเรียนช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านอีกด้วยผู้ที่สนใจสอบถามข้อมูลได้ที่ เฟซบุ๊ก นวัตกรรมศิลปะประดิษฐ์สร้างสรรค์คหกรรมศาสตร์ราชมงคลธัญบุรี อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ